แม้ช้างยังเลี้ยงมารดา พระพุทธภาษิต ธนปาลโกนามะกุญชโร กตุก ขอขออภัยกตุกับปะเพดโน ดุลนิวารโย พุทโธกะบาลังพุญชติ สุมรติ นาคะ วนสะกุญชโร แปลความว่า ช้างชื่อธนปาลกะตกมันห้ามได้ยาก ถูกตกปลอกไปแล้วไม่ยอมกินอาหาร ระลึกถึงแต่ป่าอันเป็นที่อยู่ของช้างวงเล็บนาควัน อธิบายความ พระคาถานี้ไม่มีเนื้อธรรมที่จะอธิบายเพราะเป็นข้อความในชาดก คือมาตุโปสกะนาคชาดก วงเล็บเปิดวงเล็บเปิดชาดกเรื่อง ช้างผู้เลี้ยงมารดาวงเล็บปิด ข้อความกล่าวถึงเรื่องช้างธนปาลกะผู้ห่างจากมารดาและไม่ยอมกินอาหาร ระลึกถึงแต่นาควัน เพราะฉะนั้นจะขอนำเรื่องในมาตุโปสกะนาคชาดกนั้นมาเล่าแทนการอธิบายเนื้อธรรม มาตุโปสกะนาคชาดก ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นพญาช้างเผือก ปลอด เลี้ยงมารดาอยู่ในป่าหิมพานต์ ต่อมาได้ทิ้งโขลงพามารดาไปอยู่ที่เชิงเขา จันโทรณะ ให้มารดาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้สระบัว คราวนั้นมีพรานชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่งหลงทางอยู่เจ็ดวัน ร้องไห้คร่ำครวญมาถึงพระโพธิสัตว์ พญาช้างมีความเอ็นดูจึงให้นั่งบนหลังแล้วพาไปส่งถึงถิ่นของมนุษย์ พรานน้ำใจชั่วเมื่อถึงกรุงพาราณสีก็กราบทูลพระราชาด้วยหวังสินจ้างรางวัล พอดีช้างมงคลของพระราชาล้มลงในระยะนั้น พระราชาจึงสั่งควานช้างไปกับพรานให้ไปนำพระโพธิสัตว์มา และนำมาพักไว้ในโรงช้าง ทรงถือของกินมีรสเลิศต่างๆไปให้ แต่พระโพธิสัตว์ไม่ยอมบริโภคเลยเพราะใจจดจ่ออยู่ที่มารดา เมื่อพระราชาตรัสถามจึงทูลความจริงว่า ตนเลี้ยงมารดาผู้ตาบอดอยู่ เมื่อไม่มีตนแล้วมารดาจักลำบาก วันนั้นเป็นวันที่เจ็ดแล้วที่มารดาไม่ได้อาหาร ตนเองไม่ต้องการอิสริยยศหรืออะไรทั้งหมด ต้องการเลี้ยงมารดาเท่านั้น พระราชาทรงทราบแล้วรับสั่งให้ปล่อยพญาช้างไป ทรงพอพระทัยในคุณธรรมของช้างจึงรับสั่งให้สร้างหมู่บ้านใกล้ที่อยู่พระโพธิสัตว์ แล้วให้คนนำอาหารไปบำรุงพญาช้างและมารดาเสมอ ต่อมาเมื่อพระโพธิสัตว์ล้มลงรับสั่งให้สร้างอนุสาวรีย์ทำด้วยศิลาเท่าตัวพระโพธิสัตว์ ชาวเมืองได้ประชุมกันฉลองช้างทุกปี บุคคลผู้มีปัญญาปรารถนาความพ้นทุกข์มองเห็นประโยชน์อยู่ พึงเลี้ยงพรหมคือมารดาบิดาอันถือว่าเป็นกิจสูงสุดในกาลทุกเมื่อเหมือนพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มาตุโปสกนาคชาดกนี้ พระศาสดาทรงแสดงเพราะปรารภบุตรของพราหมณ์เฒ่าคนหนึ่งขณะประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องบุตรของพราหมณ์เฒ่า พราหมณ์คนหนึ่งในเมืองสาวัตถีมีสมบัติประมาณแปดแสน มีบุตรสี่คน เมื่อบุตรแต่งงานได้แบ่งทรัพย์ให้คนละแสน ต่อมาเมื่อพราหมณีผู้เป็นมารดาของบุตรเหล่านั้น สิ้นชีพลง พวกเขาปรึกษากันว่า หากบิดาของเรามีภรรยาน้อย เมื่อภรรยาน้อยของบิดามีลูก ทรัพย์สมบัติของเราจะแตกแยกออกเป็นหลายส่วน พวกเราควร สงเคราะห์ปฏิบัติบำรุงท่านให้มีความสุข เมื่อปรึกษากันอย่างนี้แล้วพวกเราได้ปฏิบัติบำรุงบิดาด้วยปัจจัย มีอาหารเครื่องนุ่งห่มเป็นต้นอันประณีต วันหนึ่งเมื่อบิดาตื่นขึ้นจากการนอนหลับกลางวัน พวกเขาได้ชวนกันนวดฟันมือและเท้า พรรณนาโทษของการครองทรัพย์สมบัติของคนชรานานาประการ และวิงวอนว่า พวกผมจะปฏิบัติบำรุงคุณพ่ออย่างนี้ไปตลอดชีพ ไม่ให้คุณพ่อต้องลำบากขอคุณพ่อได้โปรดมอบทรัพย์ที่เหลืออยู่ให้พวกผมเถิด พราหมณ์ใจอ่อนเชื่อลูกจึงได้มอบทรัพย์ให้อีกคนละแสน แบ่งเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆออกเป็นสี่ส่วนแบ่งให้ลูกไป เหลือไว้แต่เพียงเครื่องนุ่งห่มของตน บุตรคนแรกบำรุงพราหมณ์บิดาอยู่ได้เพียงสองสามวัน วันหนึ่งลูกสะใภ้ของพราหมณ์ยืนอยู่ที่ซุ้มประตูพูดกับพราหมณ์ผู้นั้น ผู้อาบน้ำเสร็จแล้วเดินมาว่า พ่อได้ให้ทรัพย์แก่บุตรคนหัวปีมากกว่าบุตรคนอื่นเป็นร้อยเป็นพันหรือ พ่อให้ทรัพย์แก่ลูกทุกคนคนละสองแสนเท่าๆกันไม่ใช่หรือ ทำไมจึงไม่รู้จึงไม่รู้จักทางไปบ้านลูกคนอื่นบ้าง พราหมณ์นั้นโกรธลูกสะใภ้มาก บริพาทว่า อี อีหญิงถ่อยมึงจงฉิบหายซะเถิด ดังนี้แล้วไปยังเรือนของบุตรคนอื่นๆ แต่ก็ได้รับสิ่งที่ได้รับมาแล้วในเรือนของบุตรคนแรก เขาตัดสินใจบวชเป็นชีปะขาว เที่ยวภิกษาจาร ลงเล็บขออาหารจากคนอื่น กาลเวลาล่วงไปเขาทรุดโทรมลงเพราะชรา มีสรีระเศร้าหมองเพราะอาหารไม่พอและคุณภาพอาหารไม่ดีกินอยู่ลำบาก วันหนึ่ง ภิกษาจารย์กลับมาแล้วทอดกายลงนอนณที่แห่งหนึ่ง ก้าวลงสู่ความหลับ ตื่นขึ้นแล้วนั่งมองดูตนผู้มีความกระวนกระวายอันระงับลงแล้วเพราะได้พักผ่อน คำนึงถึงที่พึ่งของตน มองไม่เห็นบุตรคนใดอันจะเป็นที่พึ่งได้ เขาคิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ได้ยินว่า พระสมณโคดมมีพระพักตร์เบิกบานตรัสถ้อยคำไพเราะ ฉลาดในการต้อนรับถ้าเราเข้าไปหาพระสมณโคดม คงจะได้รับการต้อนรับอย่างดีเป็นแน่ เขาจัดแจงนุ่งห่มให้เรียบร้อยขึ้นหยิบภาชนะภิกษาถือไม้เท้าไปยังสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระศาสดาทรงปฏิสันถานกับพราหมณ์ว่า เหตุไรจึงดูเศร้าหมองไป เมื่อพราหมณ์ทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบแล้ว พระศาสดาจึงทรงประทานคาถาให้พราหมณ์ ทรงกำชับว่าให้นำคาถานี้ไปกล่าวในที่ชุมนุมชน พราหมณ์เรียนคาถานั้นจากพระผู้มีพระภาค เมื่อบุตรและสะใภ้ของเขาประดับประดาแล้วด้วย สรรพาลังการยางย่างเข้าสู่สภาวงเล็บที่ประชุม นั่งบนอาสนะอันมีค่ามากท่ามกลางพวกพราหมณ์ในวันประชุมพราหมณ์ เขาตกลงใจว่า บัดนี้เป็นการของเราแล้ว เข้าไปท่ามกลางสภา ชูมือขึ้นแล้วขอโอกาสว่า ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าขอกล่าวอะไรสักอย่างหนึ่งท่านทั้งหลายจะฟังไหม ว่ามาเถิดพราหมณ์พวกเราต้องการฟัง ที่ประชุมพราหมณ์กล่าว พราหมณ์ชราจึงกล่าวคาถาที่เรียนมาจากพระศาสดาว่า ข้าพเจ้าเพลิดเพลินด้วยบุตรเหล่าใดปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใด บุตรเหล่านั้น ถูกภรรยายุยงแล้วรุกรานข้าพเจ้าเหมือนสุนัขรุกรานสุกรฉะนั้น บุตรเหล่านั้นเป็นอสัตตบุรุษเลวทรามเรียกข้าพเจ้าว่าพ่อ ความจริงพวกเขาคือรากสด หนึ่งเล็บผีเสื้อยักษ์ มาในร่างของบุตรทอดทิ้งข้าพเจ้าผู้แก่แล้ว พ่อของบุตรพาลเหล่า เหล่านั้นแก่แล้วที่ขอทาน เหมือนม้าแก่ใช้การไม่ได้ถูกเขาพรากจากอาหาร ไม้เท้าของข้าพเจ้ายังประเสริฐกว่า บุตรที่ไม่เชื่อฟัง บุตรที่ไม่เชื่อฟังจะประเสริฐอะไร ไม้เท้า กันโคดุก็ได้กันสุนัขก็ได้เมื่อพลาดล้มลง คนแก่อย่างข้าพเจ้าก็อาศัยไม้เท้า ยันลุกขึ้นได้ ไม้เท้าจึงดีกว่าบุตรพาลเช่นนั้น สมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีวัด วงเล็บธรรมเนียม อยู่อย่างหนึ่งว่า บุตรที่ใช้สอยทรัพย์ของมารดาบิดาจะต้องถูกฆ่า บุตรของพราหมณ์นั้น เกรงประชาทัณฑ์จึงหมอบลงแทบเท้าของบิดาวิงวอนว่า ขอคุณพ่อกรุณาให้ชีวิตแก่พวกผมเถิด โดยธรรมดาใจของพ่อย่อมมีความอ่อนโยนต่อบุตร พราหมณ์นั้นเกรงบุตรจะถูกประชาทัณฑ์จึงขอร้องไว้ว่า ท่านทั้งหลายอย่าให้บุตรของข้าพเจ้าต้องฉิบหายเสียเลย พวกเขาจักเลี้ยงดูข้าพเจ้า ทันใดนั้นมนุษย์ทั้งหลายจึงกล่าวกับบุตรของพราหมณ์นั้นว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากพวกท่านไม่ประคับประคองบิดาของท่านให้ดีแล้วไซ พวกเราจะฆ่าพวกท่านเสีย บุตรเหล่านั้นกลัวแต่มรณะภัยเชิญบิดาให้นั่งบนตั่ง ยกไปยังเรือนของพวกตน ทาสรีระด้วยน้ำมัน วงเล็บเปิด คนอินเดียนิยมทาตัวด้วยน้ำมันแม้มาบัดนี้ก็ยังนิยมทำกันอยู่วงเล็บปิด ขัดสีให้สะอาดใช้ของหอมชโลมแล้วเรียกหญิงผู้เป็นภรรยาของพวกตนมาสั่งว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้พวกเธอจงปฏิบัติบำรุงบิดาของเราถ้าพวกเธอประมาทบกพร่องพวกเราจะลงโทษพวกเธอ พราหมณ์เฒ่านั้นได้อาหารดีนอนหลับสบายมีความสุขขึ้น ล่วงไปสองสามวันมีกำลังวังชาดีอินทรีย์เปล่งปลั่งขึ้น มองดูอัตภาพของตนแล้วคิดว่า สมบัตินี้เราได้เพราะอาศัย สมณะโคดม เขาถือเขาถือเอาผ้าเนื้อดีคู่หนึ่ง เพื่อเป็นบรรณาการแด่พระผู้มีพระภาค ไปถวาย ไปเฝ้าถวายผ้าคู่นั้นด้วยคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นพราหมณ์ย่อมแสวงหาทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่ออาจารย์ พระองค์เป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ขอพระองค์จงรับทรัพย์ส่วนของอาจารย์ไว้เถิด พระผู้มีพระภาครับผ้าคู่นั้นไว้แล้วเพื่ออนุเคราะห์เขาและทรงแสดงธรรม เมื่อจบเทศนาพราหมณ์นั้นปฏิญาณตนนับถือพระรัตนตรัยทูลถวายทุวภัตว่า ทุวภัตหมายถึงอาหารประจำวัน บุตรให้ทุวภัตแก่ข้าพระองค์สี่ที่ข้าพระองค์ขอถวายแก่พระองค์สองที่ พระศาสดาตรัสอนุโมทนาในกุศลเจตนาของเขาแต่ตรัสว่า พระองค์ไม่ได้อยู่ประจำที่จะต้องเสด็จไปโน้นบ้างนี้บ้างตามปรารถนาและตามความจำเป็น พราหมณ์ไปถึงเรือนสั่งบุตรทุกคนว่าเมื่อพระศาสดาเสด็จมาที่บ้าน ให้ถวายทุวภัตสองที่แก่พระองค์ เพราะเพราะพระองค์เป็นเพื่อนของเขาและได้กล่าวถวายพระองค์ไว้แล้ว วันรุ่งขึ้นพระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตยังประตูเรือนแห่งบุตรหัวปีของพราหมณ์ ทรงได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าของเรือน เขาถวายโภชนะอันประณีตแด่พระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคได้เสด็จไปยังเรือนของบุตรพราหมณ์ทุกคนเรือนละวัน พวกเขาได้ต้อนรับอย่างดีและถวายขาธนิยโภชนียาหารอันประณีต วันหนึ่งบุตรหัวปีของพราหมณ์ปรารภจะมีงานมงคลอย่างหนึ่ง เขาถามบิดาว่าควรจะให้มงคลแก่ใคร พราหมณ์ตอบว่า พระสมณโคดมเป็นสหายของพ่อไม่ใช่หรือ บุตรคนหัวปีจึงขอให้บิดานิมนต์พระพุทธองค์ และภิกษุสงฆ์จำนวนห้าร้อยเพื่อเสวยและฉันที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังบ้านของเขา เขานิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้นั่งในเรือนซึ่งฉาบด้วยโคมัยสด วงเล็บเปิดโคมัยสดหมายถึงขี้วัวใหม่ๆ คนอินเดียไม่รังเกียจขี้วัว ในงานมงคลสมรสเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเดินผ่านทางที่เขาฉาบขี้วัวไว้บางๆเป็นเกียรติยศ เรื่องนี้คนอินเดียสมัยใหม่ได้เลิกไปนานแล้ววงเล็บปิด ประกอบด้วย สันพาลังการแล้วอังคาดด้วยมัทุปายาตแค่นและขาธนิยะอันประณีต บุตรพราหมณ์ทั้งสี่คนได้กราบทูลพระศาสดาในขณะเสวยอยู่ว่า พวกเขาได้ประคับประคองบำรุงบิดาด้วยดีตลอดมาโปรดทอดพระเนตรร่างกายของท่านบิดาเถิด พระศาสดาตรัสว่า ท่านทั้งหลายทำชอบแล้วอันการเลี้ยงมารดาบิดานั้น โบราณกบัณฑิตทั้งหลายเคยประพฤติมาแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสมาตุกุ มาตุโปสกะนาคชาดก วงเล็บในเอกนิบาต โดยในว่าเพราะช้างนั้นจากไป ต้นอ้อยช้างและไม้โมกมันจึงงอกขึ้นสวายเป็นต้น แลแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระคาถาว่าธนปาลโกนามกุญชโรเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาพราหมณ์พร้อมทั้งบุตรและสะใภ้ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วแล